มีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะ ว่าจะขยายพันธุ์ต้นหอมบั่วเลยได้ยังไงนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราก็ถอนต้นน้องเขาขึ้นมานะคะ ตัดรากทิ้ง และจะปลูกทั้งต้นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือเราจะเอาใบไปกินก่อนก็ได้ค่ะ เราก็จะตัดใบแบบนี้นะคะ ก็จะได้ต้นหน้าตาประมาณนี้ ปลูกได้เลยค่ะ ดินปลูกก็คือถ้าปลูกในถุงแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามดีเนาะ ในพื้นที่เล็กๆ เราก็สามารถปลูกได้นะคะ เวลาที่สีขาวตัดกับสีเขียวมันก็จะสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวรองก้นถุงเอาไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยขี้วัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยดินปลูก กลบด้วยฟางนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาต้นหอมของเราจิ้มลงไป ผ่านไปไม่เกิน 4-5 วันเนาะ น้องเขาก็จะฟื้นตัวงอกใบใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ รดน้ำก็ดูสภาพเอานะคะว่าควรจะรดเช้ากับเย็น หรือควรจะรดเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวนะคะ ดูสภาพดินถ้าเกิดร้อนมากๆนะคะ ก็อาจจะให้ตอนเย็นด้วย แต่ถ้าไม่ได้ร้อนมากดินไม่ได้แห้งมากก็เฉพาะรอบเช้ารอบเดียวก็ได้แล้วค่ะ วิธีการขยายพันธุ์หอมบั่วเลยก็ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้พี่แพรก็ขยายไว้ที่บ้านที่กรุงเทพนี้ก็จะเป็นใส่ในถุงแบบนี้นะคะ แต่ไว้ที่สวนที่เมืองกาญก็จะเป็นปลูกในเข่งค่ะ ใครสนใจก็เดี๋ยวติดตามกันไปนะคะ พี่แพรก็จะมีพันธุ์หอมบั่วเลยจำหน่ายในเร็วๆนี้ค่ะ